ช่วงนี้มีกระแสข่าวในแง่ลบมากมายเกี่ยวกับบริษัท Meta ที่เป็นยานแม่ของแพลตฟอร์มอย่าง Facebook Instagram และ WhatsApp ทำให้หุ้นของบริษัทร่วงลงไปถึง 24%ซึ่งถือว่าเป็นมูลค่าหุ้นที่ต่ำสุดตั้งแต่ปี 2016 หรือต่ำสุดในรอบ 6 ปี ทั้งนี้ในช่วงเดือนตุลาคมซึ่งเป็นไตรมาสล่าสุดก็มีรายงานผลประกอบการออกมาว่ามีรายได้เพียง 27,700 ล้านเหรียญหรือประมาณ 1 ล้านล้านบาทเท่านั้น ซึ่งลดลงจากช่วงเวลาเดียวกันกับปีที่แล้วอยู่ที่ 4%รวมไปถึงในปี 2022 ก็ถือว่ารายได้ของบริษัทต่ำลงอย่างน่าใจหายต่อเนื่องกันเป็นไตรมาสที่ 2 ส่วนของกำไรร่วงลงอยู่ที่ 52%เหลือเพียง 4,400 ล้านเหรียญหรือประมาณ 116,000 ล้านบาทเท่านั้น ซึ่งปัจจัยหลักที่ส่งผลกระทบต่อผลการดำเนินงานของ Meta นั่นก็คือมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กมุ่งมั่นที่จะลงทุนเงินหลายพันล้านดอลลาร์ไปกับ Reality Lab ที่ทำหน้าที่ในการวิจัยและพัฒนาเกี่ยวกับ Metaverse รวมไปถึงปัจจัยภายนอกอย่างแอปพลิเคชัน TikTok ที่ทำให้รายได้ในการโฆษณาหายไป อีกทั้งการอัปเดตความเป็นส่วนตัวของ Apple นั้น ก็ทำให้ผู้คนสามารถเข้าถึงโฆษณาของ Facebook ได้ยากมากยิ่งขึ้นนั่นเอง